วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีปรับแต่งการควบคุม และทางลัดบนนาฬิกา Tactix 8 Adventure ของคุณ ซึ่งรวมถึงทั้งรุ่น Solar และ AMOLED การควบคุมช่วยให้คุณเข้าถึงเครื่องมือที่ใช้กันทั่วไปได้อย่างรวดเร็ว รวมถึง Voice Assistant โหมด Night Vision Garmin Pay Wallet และการควบคุมระดับเสียง เพื่อเข้าถึงเมนูการควบคุม กดปุ่มไลท์ค้างไว้ ที่นี่คุณสามารถดูการควบคุมที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้าทั้งหมดได้ ใช้ปุ่มขึ้นและลงเพื่อเลื่อนดูตัวเลือกต่างๆ เคล็ดลับ เมื่อหน้าจอสัมผัสของคุณเปิดใช้งานอยู่ คุณสามารถแตะที่ไอคอนเพื่อเปิดใช้งานหรือเปิดการควบคุมได้ เพื่อเพิ่มการควบคุมใหม่ กดปุ่มเมนูหรืออัพค้างไว้ เลือกเพิ่มการควบคุม คุณสามารถเลือกใช้การควบคุมเพิ่มเติมทั้งหมดได้ เมื่อคุณพบตัวควบคุมที่ต้องการเพิ่มแล้ว กดปุ่ม Start Stop ในวิดีโอนี้เราจะเพิ่มพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก เลื่อนดูตัวควบคุมที่มีอยู่ต่อไปเพื่อเพิ่มลงในเมนู เมื่อเพิ่มตัวควบคุมเสร็จแล้ว กดปุ่มย้อนกลับ2ครั้งเพื่อกลับไปที่เมนูตัวควบคุม ตัวควบคุมใหม่ของคุณจะถูกเพิ่มลงในตอนท้ายรายการโดยหมุนตามเข็มนาฬิกา หากต้องการเปิดใช้งานการควบคุม กดปุ่ม Start Stop กดปุ่มย้อนกลับเพื่อกลับไปที่เมนูการควบคุม นอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนลำดับของรายการการควบคุม หรือลบการควบคุมที่ใช้แล้ว ในการเปลี่ยนลำดับรายการ กดปุ่มเมนูขึ้นค้างไว้เพื่อเปิดการตั้งค่า เลื่อนลงและเลือกจัดลำดับการควบคุมใหม่ เลื่อนไปที่การควบคุมที่คุณต้องการย้าย กดปุ่ม Start Stop เพื่อเลือก ไอคอนจะมีลูกศรขึ้นและลง กดปุ่มขึ้นหรือลงเพื่อย้ายตำแหน่งของตัวควบคุมในรายการ กดปุ่ม Start Stop เพื่อยืนยันตำแหน่งใหม่ คุณสามารถทำซ้ำขั้นตอนนี้เพื่อย้ายตัวควบคุมใดๆในเมนูนี้ไปรอบๆได้ กดปุ่มย้อนกลับเพื่อกลับไปที่เมนู หากคุณต้องการลบการควบคุม เลื่อนลงและเลือกลบการควบคุม ค้นหาการควบคุมที่คุณต้องการลบ กดปุ่ม Start Stop เพื่อลบการควบคุม คุณสามารถทำซ้ำขั้นตอนนี้เพื่อลบการควบคุมอื่นๆ กดปุ่มย้อนกลับจนกว่าคุณจะกลับไปที่หน้าปัดนาฬิกาเมื่อเสร็จสิ้น ต่อไปเราจะพูดถึงทางลัด ทางลัดช่วยให้คุณเข้าถึงการตั้งค่าหรือคุณสมบัติที่คุณใช้บ่อยที่สุดได้อย่างรวดเร็ว โดยกดปุ่มบางปุ่มพร้อมกัน ในขณะที่ตั้งแคมป์ตอนกลางคืน คุณสามารถกดปุ่มไลท์2ครั้งเพื่อเปิดไฟฉายได้อย่างรวดเร็ว ทางลัดนี้ได้รับการตั้งค่าไว้แล้ว ตามค่าเริ่มต้นบนนาฬิกาผจญภัย Tactix 8 ของคุณ เคล็ดลับ เมื่อเปิดใช้งานไฟฉายเป็นครั้งแรก คุณสามารถกดปุ่มขึ้นและลงเพื่อปรับความสว่างและการตั้งค่าสีของ LED เริ่มต้นโดยกดปุ่มขึ้นเมนูค้างไว้เพื่อเริ่มปรับแต่งทางลัดของคุณ เลื่อนลงและเลือกการตั้งค่านาฬิกา จากนั้นเลื่อนลงและเลือกระบบ เลือกทางลัด ที่นี่คุณจะเห็นปุ่มต่างๆ ให้เลือกใช้งาน ปุ่มบางปุ่มได้รับการตั้งไว้ล่วงหน้า เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์หลักของนาฬิกาได้อย่างรวดเร็ว เช่นหน้าปัดนาฬิกาและปุ่มควบคุมเพลง สำหรับวิดีโอนี้เราจะเลือกปุ่มลัด Back กับ Up เมื่อเลือกแล้วให้เลื่อนดูตัวเลือกปุ่มลัดที่มี เราจะเลือก MOB หรือ Man Overboard ดำเนินการตั้งค่าปุ่มอื่น ๆ ต่อไป เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มย้อนกลับจนกว่าคุณจะกลับสู่หน้าปัดนาฬิกา หากต้องการเข้าถึงทางลัด เพียงแค่กดปุ่มค้างไว้ หากต้องการออกให้กดปุ่มย้อนกลับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดสมัครรับข้อมูลจากช่อง YouTube Garmin Support ของเรา และไปที่ support.garmin.com